ซุ่มสุขสันต์วันสงกรานต์
เฮ้ย พวกมึงตัดทำไมเนี่ย กูจะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายมาตราสามเก้าหนึ่ง
ดึงสติ
วันนี้แม่งเหงาวะเพื่อนคนไปไหนหมดวะ
เออนั่นดิ
เฮ้ย ปะปะ พี่ชายครับเล่นน้ำด้วยกันปะครับพี่
พี่ไม่เล่น
โอ้เซ็ง
เฮ้ยเพื่อนกูว่าพี่เขายืนนานแล้วนะ
เออนั่นดิ
กูว่า สัตว์เลยปะ
เฮ้ยแกดีเหรอวะพี่เขาบอกว่าไม่เล่นนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้วันสงกรานต์ ซุ่มสุขสันต์วันสงกรานต์
เฮ้ย พวกมึงตัดทำไมเนี่ย
อ้าวพี่ชิวๆเองวันนี้วันสงกรานต์
พี่ต้องเข้าประชุมด่วนวันนี้ก็บอกอยู่ไม่เล่น
ขอโทษครับพี่
ขอโทษมันเสื้อจะหายเปียกไหมกูจะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายมาตราสามเก้าหนึ่ง
มีด้วยวะ
นั่นน่ะดิ
มีสิวะ
ขอโทษครับพี่จะให้พวกผมทำอะไรก็ได้ครับแต่อย่าแจ้งความผมเลยครับพี่
อะไรก็ได้แน่นะ
ขอโทษครับผมจะไม่สาดน้ำใครมั่วๆอีกแล้วขอโทษครับผมจะไม่สาดน้ำใครมั่วๆอีกแล้ว
อีกที
ครับ
ผมจะไม่สาดน้ำใครมั่วๆอีกแล้ว อายอ่ะ
ดึงสติ